หลักฐานโยงมีอีกบ้าน อาณาจักรพันล้านน็อตวิศรุต ชาวเน็ตขุดหลักฐานก่อนบอกใบ้ชื่อสาว กลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองกับประเด็นข่าวลือคำใบ้ สามีนางเอกดังมีบ้านเล็กบ้านน้อย แถมในคำใบ้ยังบอกว่าพูดชื่อรู้เลย แถมยังบอกเพิ่มว่าสามีของดาราคนนี้ดังมาก หล่อมาก ส่วนบ้านเล็กเป็นสาวน้อย สวยเพียบพร้อม สามีของดาราสาวคนนี้หลงมาก และเน้นย้ำเรื่องเอียงซ้าย ทำเอาหลายคนคาดเดาว่าเป็นป๊อกภัสสรกร เหตุมีเพลงก้มต่ำที่มีเนื้อเพลงว่าโยกซ้ายโยกขวา ทำเอาแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ถามใน ไอ จี ของมากกี้ที่ลงรูปคู่ ล่าสุดแจ็คกะรีนได้ออกมาเคลียร์ผ่านสื่อ โดยพร้อมยืนยันว่าคำใบ้ดังกล่าวไม่ใช่ป๊อกและมากกี้อย่างแน่นอน โดยเผยว่าขอแก้ข่าวหน่อยนะคะ สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้พี่แจ็คกะรีนก็ได้มาเล่าให้ฟังว่ามันมีเรื่องราวของความเป็นข่าวลือนะคะว่าสามีของนางเอกดังแอบภรรยาไปคั่วสาวน้อยที่เพียบพร้อมหลงรักหัวปักหัวปั๊มที่เราเล่าให้ฟังวันก่อนใช่ไหมคะ ปรากฏว่าตกใจมาก ใครเป็นคนโยง ในคลิปเราพูดถึงคนคนนั้นว่าเอียงซ้าย คนไปโยงป๊อกและมากกี้ แล้วก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ถามใน ไอ จี ป๊อกและมากกี้เยอะเลยนะคะ เกรงใจป๊อกและมากกี้มากเลย อยากจะบอกว่าไม่ใช่ป๊อกและมากกี้นะคะ ไอ้ที่เราเล่าว่ามีคนโทรศัพท์มาบอกว่าคนคนนั้นเขาเอียงซ้าย หมายความว่าของลับเขาว่าเอียงซ้าย เราไม่ได้ใบ้ถึงเพลงก้มต่ำ ไม่ใช่นะคะ ยืนยันว่าป๊อกและมากกี้เขารักกันดีนะคะ ส่วนสามีของนางเอกดังคนนั้นเป็นใคร เอาจริงๆความเห็นเยอะแยะมากมาย ก็มีคนเข้าเป้าอยู่เหมือนกันนะคะ และล่าสุดอีกแล้ว ชาวเน็ตลือสนั่น ซุปตาผัวซุ่มคบกิ๊ก โยงนางเอกตัวแม่คนนี้ มีผู้ใช้งานในแอปรายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า สามีนางเอกดังมีบ้านน้อย ขออย่าให้เป็นคู่ที่เราคิด ตอนนี้ขึ้นเต็มฟีดเลย นี่ก็เข้าไปส่อง ไอ จี ผู้ ผู้กดไลค์น้องนักศึกษาแทบทุกรูป หนาวแสงนีออน หลังจากที่โพสต์นี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย เช่น มิน่าแม่ชมนางมาสร้างบ้านของตัวเองแล้ว แต่นางคงไม่แค่แหละ เพราะนางก็อิกนอกับทุกสิ่งอยู่แล้ว ไปส่องมาก็คิดว่าใช่ ใจหายเหมือนกัน เป็นกำลังใจให้แม่ชม คิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะ เพราะผู้หญิงเล่นฟิตเนสที่เดียวกัน ผู้ชายเป็นเจ้าของด้วย เขาไลค์ให้แทบทุกคนนะคะ ในตอนนี้แม่ชมได้ไปออกงานแฟชั่นวีคที่ฝรั่งเศส และได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรม หลังจากนั้นต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็น เป็นกำลังใจให้กับเธอด้วย แต่เรื่องนี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น และแม่ชมยังติดงาน ยังไม่ได้ออกมาแจ้งอะไรเกี่ยวกับข่าวลือ คงต้องรอฟังจากปากของแม่ชมเองจะดีกว่าค่ะ